นอนอยู่บ้านแล้วเนี่ย โอ้
น้องพี
น้องพี bye bye ลูก
น้องพีครับน้องพีสวัสดีพี่จักรีนหน่อยสิ
น้องพีครับ
สวัสดีครับ
จำพี่จักรีนได้ไหม
สวัสดีครับจำไม่ได้หรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใจ
จิ้มจิ้มจิ้ม
ก็วันนั้นสัมภาษณ์นะบอกอุ้ยพี่บีมเคยพูดอย่างนี้หรือเปล่า เคยเล่าให้พี่ออยฟังเปล่า
เราว่า
ไม่อยู่ดีๆเขาก็สัมภาษณ์คือออยก็รู้พร้อมทุกคนน่ะ
อ๋อเนี่ยเห็นไหมไม่ชอบพูดไม่พูด
ก็เหมือนแบบวางแผนในหัวแล้วก็ไม่พูด
โอ้วันนั้นพูดซึ้งมากเลยอ่ะบอกว่าจำได้ว่าวันนั้นอยู่เนี่ยเออ
โอ้มาก แต่เราก็พูดกับเธอนะ เราถามเธอว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
เราอาจจะ
เราไม่กลัวหรอก
น้องพี bye bye ลูก bye bye
น้องพีนี่ตัวอะไร น้องพีน้องพีคนไหนน้องพีน้องพี
น้องพีนี่น้องพี
น้องพี่แจงรู้ได้ไง
ป๊อปคลับฉันเป็นแฟนคลับ
พี่น้องพีนี่ตัวอะไรลูก นี่ตัวอะไร
ไม่รู้ไม่ไม่คุยด้วย
เออเลิศ
นี่ตัวอะไรครับ
อ่ะ
เฮียแคทเฮียแคท
อยู่ดีเขาก็บอกว่าเออเลื่อนไปแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้รู้
แต่เรา
แต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องเพราะอะไร
ไม่ได้มีการปรึกษากันว่า เออเราจะช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีไง
ไม่ยอมบอก รู้เหรอลูก เอาล่ะไม่กวนแล้ว
เลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อน
ก็เดี๋ยวทาง Themall ทำ
นี่นี่นี่น้องน้องมารับงูนะ
แดมอยู่ไหน
น้องมารับงูแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นี่
เอากลับกล้องยังไง
ทำไงวะ
น้องพีพาที
ทำอะไร
บาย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 
พาทีวิธี
นี้พาไปดู อ่ะอุ้ยไหนพิธีถือนี้สิออกมาดูกันเยอะๆนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดูเยอะๆครับ มาดูเยอะๆยังขอรูปขึ้นหน้าเว็บหน่อยได้ไหมคะของชาติสิลูก เอาขึ้นหน้าเว็บหน่อยไหมนะไปละ
บายบายค่ะ
พี่พี่อันนั้นไปแล้วพี่แจนถือไปแล้ว
น้องพี น้องพีครับ
ขอเด็กไปเปลี่ยนแพมเพิร์สแป๊บนึงนะคะ
บ๊ายบาย
แล้วค่ะตอนนี้ แล้วของใครเข้าห้องน้ำก่อนนะ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายบายพี่ก่อนเลย
เรียกพี่โตนะ
เดี๋ยวขอทางหน่อยค่ะ ของขาดยกโต๊ะเดี๋ยวค่ะออกมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอถ่ายรูปก่อน เห็นนี้ว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่ได้ตั้งเชือกเนาะ
ขอโทษนะครับ
โก้นั่งเลย
รถถอยหลังนิดนึง
พี่นั่ง
รถถอยหลังนิดนึง
โทษนะครับขอ
กี่คนกี่คนครบหรือยัง อ่า เด็กงอแงอยู่ใจเย็นใจเย็นเอาละครับ ไปแล้วครับ จับให้ได้ลูก ไม่เป็นไรพี่บีไม่เป็นไรใจเย็นลูกลูกกำลังตื่นเต้น
ขอโทษนะครับโทษนะครับรบกวนถอยหน่อย
อ่า เอานกมา
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งวิ่งตาม
มันตื่นตาตื่นใจ
ไม่เอาแล้วไม่ไม่ไหวแล้วไม่เอานกแล้วครับไม่เป็นไรครับเอา
อ่า พี่เลี้ยงชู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 ด้านหน้า อ่า
อ่ารบกวนเท้าชี้ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับโอ้โทษโทษนะครับถอยถอยเออโทษนะครับ
มามาพร้อมนะ
ข้างหลัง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 เดี๋ยวแป๊บนึงเอาออก
ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอเคกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะลูกกล้องนี้นะอ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า มาแล้วสองคนสองคนมา
โอเคลูกอะ กล้องนี้นะลูกกล้องนี้นะลูกกล้องนี้ลูกกล้องนี้ลูกกล้องรู้เนยเฮ้กล้องนี้ลูกกล้องนี้ลูกเฮ้
มือมือมือโหข้างหน้ามือ
เฮ้
ไปตีลังกา
อ่ากอด
คุณคุณแหม่มถือไปไม่เป็นไรครับโอเคเข้าไปลูกปั๊บ
จับจับให้ได้ลูก จับให้ได้ลูก
น้องพีลูก
ทุกคนมองกล้องเราไว้เลยนะ
อ่ามองกล้องกล้องนี้ก่อนลูกกล้องจบแล้ว
หนึ่งสองสามยิ้มพี่แหม่มมองกล้อง
กล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ
แต่มองกล้องไหมครับ
ไม่ได้แล้วครับ คุณลูกหันหลังแล้วครับ
เอาเด็กๆพ่อ
เอาเท่าที่ได้แล้วครับ เด็กเขากอดแม่ครับ
ใช่ใช่อ่าพ่อพ่อพ่ออุ้ม
เดี๋ยวงูเหลือมจะดื้อแล้ว
แม่อุ้มไม่ไหว
โอ้ย
อ้าวงั้นงั้นพ่ออุ้มให้หน่อยครับ
หนักมาก
โอเคช็อตนี้นะครับ อ่าเอาพี่แจ๋ครับพี่แจ๋ครับ พี่แจ๋ครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับแป๊บนะครับ
หนึ่ง
เอากล้องนี้นะกล้องพี่แจ๋ครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
สามหนึ่ง
กล้องนี้กล้องนี้ครับ
บีมมองกล้องไว้นะหนึ่งสองสาม
ทางนี้ก็ลูกเงิน
โอเคโอเค
นกนกนก
อีกทีนะหนึ่งสองสามโอเค.